ทราบหรือไม่คะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยเป็นประเทศผู้ส่งออกเครื่องสำอางอันดับที่สองของอาเซียน และเราเป็นอันดับ สิบ ของโลกเลยนะคะ Dow Beauty and Personal Care มี Solutions ที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ผลิตเครื่องสำอางและสกินแคร์ของไทย ทั้งหมดนี้รวมอยู่ใน Dow Personal Care Virtual Experience Center ศูนย์วิจัยเครื่องสำอางเสมือนจริงของ Dow ที่รวบรวมข้อมูลจาก Dow สำนักงานใหญ่ทั่วทุกมุมโลกมาไว้ให้ทุกท่านได้หาข้อมูลกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจิรวเรศ พึ่งสุจริต จากกลุ่มบริษัทดาว
ดิฉัน พรพรรณ สิงหพันธุจากดาว
วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชม Dow Personal Care Virtual Experience Center ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยเสมือนจริง ในส่วนของศูนย์วิจัยเสมือนจริงนี้ ทุกท่านจะได้พบกับ ingredient ต่างๆ รวมทั้งนวัตกรรมใหม่ๆจากทางดาว นอกจากนี้ยังสามารถค้นพบกับ Market Trend รวมทั้ง Formulation Guide ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์สูตรต่างๆ ให้เหมาะสมกับตลาดและก็ความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ เราได้ทำความรู้จักกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ขั้นแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ ดาว ดอท คอม แล้วคลิกเข้าไปที่ Dow Personal Care Virtual Experience Center จะเจอล็อบบี้ของศูนย์ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด ห้า ห้องให้เข้าไปเยี่ยมชม ห้องแรกสุดจะเป็นห้อง Event Zone จะเห็นว่าเราออกแบบห้องมาเหมือนกับห้องที่มีการจัดงานจริงๆเลยนะคะ ในห้องนี้เราจะรวมเอากิจกรรมสัมมนาออนไลน์ต่างๆ ที่ทางดาวกำลังจะจัดขึ้น หรือมีรวบรวมไว้ในหลากหลายหัวข้อ ท่านที่สนใจสามารถลงทะเบียนร่วมงานสัมมนาได้ล่วงหน้า หรือเข้าไปดูเทปย้อนหลังได้เลยค่ะ ลองแวะเข้ามาดูนะคะว่าคุณสนใจหัวข้อไหนแล้วกดสมัครได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะกลับไปยังล็อบบี้เพื่อเข้าชมห้องถัดไปกันค่ะ
ห้องถัดมาจะเป็น Virtual Lab รู้สึกเหมือนได้เข้าไปในห้อง lab จริงๆเลยนะคะ มีเคาน์เตอร์ที่วางผลิตภัณฑ์ให้เห็น เหมือนจะหยิบได้จริงๆเลย แต่แทนที่จะหยิบดู เราสามารถกดเข้าไปดูสูตรของแต่ละผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ รวมถึงความรู้อื่นๆ ที่ทางนักวิจัยของดาวได้คิดค้นและนำมาเผยแพร่ เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เยี่ยมชมเสร็จแล้ว เรากดออกจากประตูห้อง lab กลับไปที่ล็อบบี้ได้เลย ต่อมาห้องนี้จะเป็น Product Showroom นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เรามีอยู่ สาม หมวดก็คือ Skin and Sun Care Trending Formulation และ Hair Care แต่ละหมวดจะมีผลิตภัณฑ์วางอยู่ เราจะกดเข้าไปที่ Skin and Sun Care นะคะ ก็จะเจอกับตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่วางไว้ใช้ในสูตรเครื่องสำอางสำหรับดูแลผิวและกันแดด เราลองเข้าไปดูข้อมูลของ Dow Silk อี พี เก้าหกศูนย์แปด Cosmetic Powder กันค่ะ Dow Silk อี พี เก้าหกศูนย์แปด Cosmetic Powder เป็น Elastomer Powder ที่ให้ความชุ่มชื้นและลื่นผิว เรายังสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และขอตัวอย่างสำหรับนำไปทดลองได้ด้วยนะคะ
ลำดับต่อมาจะขอพาทุกท่านไปที่ห้อง Sustainability Lounge ซึ่ง Dow ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยที่ Dow เป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกด้านนวัตกรรม และการพัฒนาวัสดุชนิดต่างๆ ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ โดยมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นเลิศด้านนวัตกรรมและความยั่งยืน การทำงานที่มีลูกค้าเป็นศูนย์กลาง และให้การยอมรับบุคลากรที่มีความหลากหลาย ในห้องนี้ทุกท่านจะพบข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน เช่น ผลิตภัณฑ์ทางด้าน Personal Care รวมถึงเทคโนโลยีที่มีความปลอดภัยทั้งกับผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม และนอกเหนือจากนี้ ห้อง Sustainability Lounge ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจมากมายเกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมเครื่องสำอางและ Personal Care รวมทั้งเอกสารด้านความปลอดภัยและการทำเนินธุรกิจแบบยั่งยืน เข้ามาถึงห้องที่ ห้า ห้องสุดท้าย ซึ่งเป็นห้อง Marketing Hub นั่นเองค่ะ ในห้องนี้จะรวมเครื่องมือที่จะช่วยอัปเดตข้อมูลทางด้านการตลาด เทรนด์ในธุรกิจเครื่องสำอางต่างๆ เปรียบเสมือนห้องสมุดที่สามารถเลือกศึกษาได้ตามหัวข้อความพอใจเลยค่ะ เราจะลองกดไปที่หัวข้อ Trending Topic นะคะ จะมีเทรนด์ของผลิตภัณฑ์ด้านความงาม รวมทั้งสิ่งที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนั้น นอกจากนี้ยังมีวิดีโอแกลเลอรี่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ เทคนิคการพัฒนาสูตร ที่ทาง Dow ได้เก็บรวบรวมข้อมูลเอาไว้ สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เรื่อยๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราออกไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้กันเลยนะคะ หลังจากที่ท่านได้ชมวิดีโอชุดนี้แล้ว แล้วอยากจะเข้าไปดูของจริงในส่วนของศูนย์วิจัยออนไลน์นะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ dow dot com personal care แล้ว search คำว่า Dow Personal Care Virtual Experience Center และเข้าไปเยี่ยมชมศูนย์วิจัยเสมือนจริงออนไลน์ได้เลยค่ะ